สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่ชอบในพระเครื่อง ทุกท่าน ที่เข้ามาชมในช่องผมวันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดหรือว่าหลวงพ่อทวด วัดช้างให้รุ่นเสาห้ามาให้ชมครับ รุ่นนี้ท่านหลวงพ่อ อาจารย์นองเลยนะครับ อาจารย์นองร่วมปลุกเสก ให้ท่านได้ชมกันเพื่อว่าไปเห็นกันที่ไหน จะได้เก็บ ครับ เนี่ยก็ไล่ทองนะ ผมก็ดูเนื้อไม่ค่อยเก่งว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับแต่ว่าจะเป็นข้าวๆแล้วก็จะเคลือบด้วยกระไลทอง นะครับ พระหลวงปู่ทวด เขียนว่าหลวงพ่อทวด นั่งบน จะมีเข็น ว่าจะเป็น ลักษณะ มีเส้นนะครับ สวยงามครับเรียนลูกไข่ที่สวยงามรุ่นเสาห้านะครับจะลองศิริราชสมบัติ เขียนว่ารุ่นเสาห้า แล้วก็ นี่เขียนว่า วัดช้างให้ปัตตานี2539 ปี39นะครับนี่ครับ กระไหลทองก็ยัง อยู่แต่ว่าก็หลุดไปบ้างนะครับดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ จุดที่เจาะนี่ก็จะมีรอยปลิ้นนะครับ นี่ครับ รอยปลิ้น รุ่นเสาห้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ ฉลองสิริราชสมบัติ50 ปี เอามาให้ได้ชมกันนะครับ ผมก็คุยพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่ใช่เซียนเราไม่ใช่อาจารย์มีพระที่เก็บไว้ก็เอามาให้ ช่อง YouTube ที่ติดตามผมอยู่ได้รับชมกันนะครับเพื่อว่าท่านไม่เห็นที่ไหน ก็จะได้เก็บนะครับแต่ว่ากล้องไม่ค่อยโฟกัส นะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมจะได้เอาพระ มาลงให้ท่านชมกันอีกนะครับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ